โฆษณาให้ดูยัง
บรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะฮะ อ่าตอนนี้นะครับ รถของเราก็จะเต็มไปด้วยฝ้าแล้วนะมันอยู่ข้างในใช่ไหม
ครับ
อ้าว <laughs> จริงๆด้วยนะ
กำลังไล่มันอยู่ตอนนี้ ไม่ไปสักที
กำลังไล่ฝ้าอยู่นะคุณผู้ชม
สิบห้าองศา สิบห้าองศาแล้ว
สิบห้าองศาอ๋อพอขึ้นมาบนภูเขาหนาวลง นะบางจังหวะก็ลงเนินนะฮะบางจังหวะก็ขึ้นขึ้นภูขึ้นดอยนะครับ โอ้ตรงนี้วิวสวยมากเลยเห็นต้นไม้เดี๋ยวเรากำลังจะลงเขา นะบ้าน แกมือโจ้ โอ้ชื่อหมู่บ้านแปลกดีนะ โอ้วิวสวยมากเลย สองข้างทางนะฮะก็จะเป็น ไร่ข้าวโพดนะครับคุณผู้ชมนะฮะปลูกข้าวโพดเยอะมากเลยนี่นะฮะ นี่นะฮะ เขาปลูกข้าวโพดเพื่อ นะ ทำเป็นอาหารสัตว์นะครับแถวนี้นะฮะ มีโรงงานของ ซี พี นะอยู่ที่แม่สอดนะครับ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ น่าจะปลูกมาร่วมในยี่สิบปีแล้วนะเนี่ยนะครับ โอ้มุมนี้สวยมากเลยเป็นอุโมงค์ต้นไม้โอ้โห งดงามนะฮะ ชมวิวไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับ สวย ถนนตัวเอสนะฮะ สองข้างทางนี่ก็จะมีนะดอกหญ้านะครับคุณผู้ชมนะ นู่นเห็นเนินถนนอยู่ฝั่งตะนูนไหมฮะ
จบตัวยาวอ่ะ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะโรงเรียน
จบตัวยาวมันจะให้ เอฟ ซี ได้ยินได้ฟัง
บ้านนกกกนะชื่อโรงเรียนบ้านนกกกนะฮะเรามาถึงแล้วนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะฮะ หนาวหนาว
นกกด
เห็นชัดหรือเปล่าเห็นชัดไหมครับผมสัญญาณชัดกดหนึ่งนะใครที่ดูไลฟ์สดนะ โอ้วิวสวยมากนะเห็นภูเขาเห็นไร่ข้าวโพดแล้วก็มีลำธารนะฮะน้ำไหลลงมาจากภูเขานะฮะ ไหลผ่านโรงเรียนนะฮะ โอ้วิวสวยมากนะฮะ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในตำแหน่งที่สวยมากๆเลยนะฮะ เป็นไงเจ้ยสวยไหม
สวย นึกว่าจะหนาวจน
เจ้ยถึงก็บอกว่าโอ้โห
นึกว่าว่าจะหนาวแบบสั่นนะโอ้นี่ไอเสือ เว้ยโอ้โห สวยสวย อ้าว เอาแล้ว เพราะว่ามันหนาวเนาะก็เลย
เอ้าเอ้าเอ้า
กำลังปล่อยเนาะ
เอ้าเอ้า เออ
โอ้ มันมีมีสายน้ำด้วยเนาะ มีสายน้ำลงไป แล้วก็ปลูกอะไร
เอ้าเอ้า
สองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกเจ็ดสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสองสิบหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสามสิบสองสองสิบสองหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
นะโชคดีที่เช้านี้ไม่ค่อยหนาวมากนะครับคุณผู้ชมนะฮะ อุณหภูมิ สิบห้า องศากำลังพอดีพอดีสบายสบายนะฮะ สวัสดีครับ
ไหว้โรงเรียนนี้ไหว้สวยเขามีป้ายบอกมาคุณธรรมนำใจไหว้สวย
อืม
สโลแกนของเขา
สิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
เทค
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่สิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบ